สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะ ผู้ไปออกกำลังกายมา1 ชั่วโมง <laughs> พยายามถ้ามีเวลาพี่เล็กจะลงไปเดินข้างล่างนะคะ เดินนี่บางทีไม่ได้วนเฉพาะข้างในนะคะ พี่เล็กจะเดินออกไปข้างนอกเลยอะค่ะ เพราะว่าบางทีแบบว่าเราจะเดินเดินคุยกับ คนอื่นเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดินดู อะไรไปด้วยต่างๆ จริงๆวันนี้พี่เล็กตั้งใจจะอยากจะมาที่วันนั้นที่บอกอะค่ะ พี่เล็กซื้อที่ test มานะคะ เกลือดำเกลือชมพูนะคะ จะมา test ค่า pH อะค่ะ เคยแต่ดูของอาจารย์ไม้ร่มนะคะ ที่เขา test อะค่ะ ก็เลยอยากจะทดลองดู แต่ทีนี้พี่เล็กเข้าไปในห้างอะค่ะ มันจะไม่มีตัว test ที่บอกว่า อย่างที่แบบว่าที่มันเป็นอย่างของดีๆนะคะ มันไม่มีอะค่ะกะว่าเดี๋ยวจะต้องไปซื้อที่ศึกษาภัณฑ์หรือว่าตัว test ที่ดีๆอะค่ะ มันไม่มีก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะลองเอาอันนี้ลอง test ดูได้นะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะลอง test ให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูอะค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะแกะอันนี้นะคะ แกะอันนี้ อันนี้พี่เล็กก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งครั้งแรกนะคะที่มาดูมาทำเนี่ยค่ะ ลอง test ดูว่ามันใช้ได้ไหมอะ เนี่ยค่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่ลอง จะลองดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว test เนี่ยค่ะ ว่าความเป็นกรดเป็นด่าง อันนี้ก็น่าจะใช้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีเป็นแผ่นๆอันนี้ค่ะ จริงๆแล้วพี่เล็กตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเอามาลองแบบว่าแตะน้ำลายตัวเองดูว่าค่า pH ตัวเองเท่าไหร่ แล้วก็ปัสสาวะก็ลอง test ดูได้นะคะ ว่าเรามีความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ test ได้ เดี๋ยวจะลองเราจะลองมา test เกลือดำดูนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะให้ดูเนี่ยค่ะ พี่เล็กจะใส่เป็นเรียงลำดับเนาะ อันนี้เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนละกัน เอาแก้วนี้ออก เดี๋ยวพี่เล็กจะให้ดูนะคะ อันนี้ของที่พี่เล็กทำเอาไว้อะค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กจะเรียงเป็นช้อนอันนี้ไว้นะคะ อันดับหนึ่งนี่เดี๋ยวพี่เล็กจะให้เป็นอย่างนี้ดีกว่า พี่เล็กจะเอาเป็นเกลือดำนะคะ แล้วก็อันดับสองจะเป็นเกลือชมพูนะคะ แล้วก็อันนี้จะสั่งจากที่สวนปานะค่ะ อันนี้จะสองอันนะคะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะคะ เนี่ยค่ะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กเอาอันนี้ออกก่อนก็ได้ แป๊บหนึ่งนะคะ เอาอันนี้ออกก่อน มันจะได้เกะกะค่ะ มันจะเกะกะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเรียงตามลำดับนะคะ ก็คือเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะคะเกลือชมพู แล้วก็เบอร์สามนี่ก็อันนี้จะเป็นเกลือดำจากที่พี่เล็กซื้อจาก ที่ห้างสรรพสินค้าค่ะ ที่เรม้อนฟาร์มนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเกลือทะเลนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือทะเลค่ะ เกลือสมุทรนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดอกเกลือที่พี่เล็กซื้อในห้างมาเป็นดอกเกลือนะคะ พี่เล็กนั่งดีกว่าเนาะจะได้ถนัดเห็นหน้ากันด้วย อันนี้เดี๋ยวพี่เล็กจะเริ่มจากเกลือดำก่อนเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่เล็กจะตักไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะตักประมาณนี้นะคะ เอามาเราจะลอง test ดูนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ในช้อนหนึ่งใส่เข้าไปในช้อนนี้นะคะ เห็นไหมคะ <laughs> เนี่ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เล็กจะใส่เกลือชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือชมพู เดี๋ยวเราใส่ลงไปเท่าเท่ากันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเกลือชมพูนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะใส่ลงไปในนี้ นะคะ อันนี้ฝาปิดก่อน แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นเกลือดำอันนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นเกลือสมุทรนะคะ พี่เล็กไม่ได้ใช้เกลืออุตสาหกรรมนะคะ อันนี้เป็นเกลือสมุทร เกลือสมุทรอะค่ะ เกลือขาวธรรมดา แต่ว่ามันจะยังมีความชื้นอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่เล็กลองใส่ดู ประมาณนี้ค่ะ เท่ากัน แล้วก็เดี๋ยวอันนี้พี่เล็กจะใส่ เป็นดอกเกลือนะคะ ดอกเกลือที่มันอยู่เวลา เขาทำนาเกลือค่ะ มันจะลอยอยู่ด้านบนนะคะเขาต้องรีบเก็บเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าพวกแร่ธาตุอะไรมันจะลอยอยู่ด้านบน คล้ายๆกับการทำเนย การทำแบบว่า น้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเป็นฟองเต้าหู้ อันนี้ก็จะเป็นดอกเกลือเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กก็จะตักมาประมาณเท่ากันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาเทสกันนะคะ อันนี้จะเป็นดอกเกลือ มันจะเป็นเม็ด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 อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ไม่ใช่เกลือเม็ดนะคะ มันจะเป็นดอกเกลือเนี่ยค่ะ มันจะเป็นดอกเกลือ นี่นะคะ มันจะเป็นเม็ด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 แบบนี้ค่ะ มันจะเป็นดอกเกลือ เห็นไหมคะ มันไม่ใช่เกลือป่น ไม่ใช่ดอกไม่ใช่เกลือเม็ดนะคะ มันจะเป็นดอกเกลือที่ลอยอยู่ด้านบนเวลาเขาทำเกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆหยอดน้ำลงไปนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะหยอดน้ำลงไป อย่างละนิดเท่าๆกันนะคะ เกลือดำกินออกเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นเกลือทะเลนะคะ เกลือสมุทรอะค่ะ เกลือทะเลนะคะ ย้ำนะคะ ไม่ใช่เกลือ แบบนี้ค่ะ ที่เป็นขวดๆแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวไม่ให้ดูยี่ห้อแล้วกัน ไม่ใช่เกลือแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ เป็นเกลือสมุทรอะค่ะ ที่เวลาไปข้างนอก เวลาไปซื้อเนี่ย ตามตลาดเนี่ยมันจะเป็นถุงๆอะค่ะ เป็นเกลือทะเลอะค่ะ เกลือสมุทรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นดอกเกลือนะคะ เดี๋ยวเราพี่เล็กจะใส่น้ำอย่างละช้อนเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เท่ากัน แล้วเดี๋ยวอันนี้จะคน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 นะคะ อันนี้จะเป็นเกลือดำนะคะ อันนี้เป็นเกลือดำค่ะ ไม่ต้องคนก็ได้เนอะ อันนี้เกลือชมพู อันนี้ก็เป็นเกลือดำแต่ว่าซื้อที่เรม้อนฟาร์มค่ะ อันนี้จะเป็นเกลือสมุทรนะคะ อันนี้จะเป็นดอกเกลือ ที่เกลือที่พี่เล็กมีอยู่ตอนนี้จะมีอยู่5ตัวนะคะ เดี๋ยวลอง test ดูแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะหยิบ อันนี้มานะคะ เดี๋ยวพี่เล็กต้องเอาแว่นมาใส่ใกล้ๆ อันนี้จะเป็นตัวที่ test นะคะ เดี๋ยวเรา test อันแรกก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงใส่ลงไป เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆก็ได้ค่ะ อันนี้จะ test ลงไปนะคะ ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นอันนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเอาอันนี้มา อันนี้จะเป็นเกลือชมพูนะคะ เดี๋ยวลอง test ดู อันนี้เกลือชมพูค่ะ อันนี้เกลือชมพูนะคะ เดี๋ยวจะลอง test ดูค่ะ อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้เกลือชมพูค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแช่เอาไว้ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูสีของเกลือดำ ก่อนนะคะอันนี้ค่ะมันจะเป็นสีอันนี้นะคะพี่เล็กเรามาเทียบดูแล้วนะคะอันนี้ค่ะเรามาเทียบดู น่าจะสีเท่ากับสีเบอร์11 12เลยอะค่ะ เนี่ยค่ะมันจะมีเบอร์นะคะ น่าจะประมาณ10 11นะคะเบอร์11ค่ะ pH 11นี่ก็คือมีความเป็นด่างสูงมากอะค่ะเนี่ยนะคะเดี๋ยวลองเทียบกันดูเนี่ยค่ะ11น่าจะสี11นะคะ11เกือบ10 10นะเนี่ยค่ะเกือบม่วงเลยนะคะเนี่ย น้ำเงินมากเลยเกือบม่วงเลยค่ะประมาณ11 12ได้นะคะอันนี้ค่ะ อันนี้คือเกลือดำนะคะ11น่าจะได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เล็กจะให้ดูเกลือดำอีกอันหนึ่งเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นสีเนี้ยค่ะน่าจะเป็น11เหมือนกันนะคะเป็นเกลือดำอะค่ะมีความเป็นด่างสูงอะค่ะ ลองเทียบกันดูนะคะน่าจะ11มากกว่านะคะอันนี้น่าจะเป็น11ค่ะ11เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่เล็กจะลองใส่เป็นเกลือ อันนี้เกลือชมพูใส่อยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือ อันนี้จะเป็นเกลือทะเลนะคะเกลือทะเล คะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเกลืออันนี้จะเป็นของอันนี้นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นของอันนี้อันนี้ยังไม่ออกสีเลยค่ะ เนี่ยค่ะเกลือชมพูก็ยังไม่ออกสีแล้วก็เกลือทะเลกับเกลือ ดอกเกลือก็ยังไม่ออกสีเลยค่ะเนี่ยค่ะยังไม่ออกสีเลยเห็นไหมคะ ยังไม่ออกสีเลย เนี่ยไม่ออกสี ไม่สีไม่เปลี่ยนเลยค่ะ สีไม่เปลี่ยน มีแต่เกลือดำอะค่ะที่เปลี่ยนสี นะคะลองดู อันนี้ไม่เปลี่ยนสีเดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งก็ได้ค่ะ หรือพี่เล็กแช่นานกันไปไม่รู้สีอื่นยังไม่เปลี่ยนเลยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่เล็กจะลองไปซื้อ ที่ศึกษาพันธุ์หรือว่าที่ธนบุรีศึกษาดูนะคะสีมันจะเปลี่ยนขนาดไหนที่เปลี่ยนสีการทดลองเนี่ยค่ะ จะมีเกลือดำนะคะที่เปลี่ยนสีเห็นไหมคะ อันนี้ที่เปลี่ยนสีจริงๆอะนะคะ ที่ใช้ได้รู้สึกจะมีเกลือดำอย่างเดียวนะคะ เป็นเกลือดำอันนี้จะพี่เล็กจะซื้อจากที่สวนปานะนะคะ แล้วก็อันนี้จะซื้อจากที่เรม้อนฟาร์มค่ะ ที่จะเปลี่ยนสีนะคะ ถ้าอย่างของจากพี่เล็ก test ดูนะคะ เกลือชมพูก็ไม่ได้เปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็เกลือทะเลก็ไม่เปลี่ยนสีค่ะ ดอกเกลือก็ไม่เปลี่ยนสีมีเฉพาะเกลือดำเท่านั้นเองที่เปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวจะลอง test ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือว่าพี่เล็กใส่น้ำเยอะเกินไปไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวลอง test ดูอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวแค่จุ่มๆก็พอนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองจุ่มๆนิดนึงก็พอ นิดนึงก็เปลี่ยนสีแล้วค่ะ สีเกลือดำจะเปลี่ยนสีทันทีเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เป็นเกลือชมพูนะคะ ลองจุ่มไม่นานแล้วกัน เดี๋ยวลองดูนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือชมพูนะคะ เกลือชมพูค่ะ เปลี่ยนน้อยอ่ะ ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ หรือว่าพี่เล็กใส่น้ำเยอะเกินไปไม่รู้นะ เดี๋ยวจะลอง test ดูอีกรอบหนึ่ง อันนี้จะเป็นเกลือชมพูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นเกลือดำอีกอันหนึ่งอะค่ะ อันนี้จะเป็นเกลือดำนะคะ เดี๋ยวลอง test ดู อันนี้จะเป็นเกลือดำค่ะ อันนี้ซื้อจากที่เรม้อนฟาร์มค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะลอง test ดู อันนี้จะเป็นเกลือสมุทรค่ะ เนี่ยเหตุผลที่ทำไมถึงต้องกินเกลือดำอะค่ะ เกลือสมุทรสีก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะ test อันนี้ดอกเกลือนะคะ อันที่5ดอกเกลือค่ะ อันนี้จะเป็นดอกเกลือนะคะ พี่เล็กใส่น้ำเยอะเกินไปแน่เลย อันนี้ดอกเกลือสีก็ไม่เปลี่ยนนะคะ ก็ยังไม่เป็นด่าง จากการทดลองนะคะ สีที่เป็นด่างจริงๆก็จะมีแต่เป็นเกลือดำค่ะ ที่เป็นสีที่เปลี่ยนนะคะ สีที่เปลี่ยนเป็นเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ สีที่เปลี่ยนนะคะ ก็คือจะเป็นเกลือดำอะค่ะ ที่จะสีเปลี่ยนเป็นเกลือดำอันนี้ค่ะ อันนี้เกลือดำอันนี้สีจะเปลี่ยนนะคะ เกลือชมพูสีไม่เปลี่ยนค่ะ แล้วก็อันนี้เกลือดำก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเลยค่ะ น้ำเงินอมม่วงๆเลยค่ะ อันนี้เกลือทะเลค่ะ ก็ไม่เปลี่ยน งั้นเดี๋ยวพี่เล็กจะลองมา test เกลือดำเราไม่ต้อง test แล้วนะคะมันเป็นด่างแน่นอนประมาณ pH 11 นะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะลองมา test เกลือชมพูนะคะแล้วก็เกลือสมุทรนะคะ แล้วก็ดอกเกลืออีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวครั้งนี้พี่เล็กจะใส่น้ำให้น้อยลงนะคะเดี๋ยวพี่เล็กจะลองจากเกลือชมพูก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือชมพูค่ะ นะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะใส่น้ำให้น้อยลงนะคะเกลือชมพูนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำให้น้อยลงดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะพี่เล็กอยากจะ test ให้มันแน่นอนเลยอะค่ะไหนๆตั้งใจมาแล้วมันเสียเวลาแล้วด้วยเนาะ อันนี้ค่ะอันนี้จะเป็นเกลือสมุทรนะคะอันนี้เป็นเกลือสมุทรค่ะ ใส่ลงไปปริมาณเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะใส่น้ำให้น้อยที่สุดเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นเกลืออันนี้จะเป็นดอกเกลือนะคะ อันนี้จะเป็นดอกเกลือค่ะ อันนี้จะเป็นดอกเกลือนะคะเดี๋ยวใส่ลงไปเท่าๆกัน ดอกเกลือมันจะเป็นเม็ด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 อย่างนี้ ดอกเกลือ นะคะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่เล็กจะลองใส่น้ำให้น้อยที่สุดนะคะเดี๋ยวเอาช้อนเล็กตักแล้วกัน เดี๋ยวเอาช้อนนี้ตัก แค่จุ่มๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่เล็กจะใส่เพราะว่าพี่เล็กเห็นของอาจารย์ไม้ร่มอะค่ะเขาจะใส่น้ำน้อยมากเลยนิดเดียวเองอะค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กจะลองใส่น้ำน้อยๆดูนะคะ ข้นๆดูว่าเปลี่ยนสีไหมนะคะ พี่เล็กจะลองใส่น้ำน้อยๆดูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลอง test ดูอีกรอบนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะลอง test ดูอีกรอบค่ะ อันนี้จะเป็นเกลือชมพูนะคะ อันที่สองจะเป็นเกลือสมุทรนะคะ สีก็ไม่เปลี่ยนนะขนาดใส่น้ำน้อยๆแล้วนะข้นๆแล้วนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดอกเกลือค่ะ อันนี้จะเป็นดอกเกลือ เดี๋ยวพี่เล็กจะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ อันแรกจะเป็นเกลือชมพูนะคะเห็นไหมคะ อันแรกจะเป็นเกลือชมพูนะคะเนี่ยค่ะเป็นเกลือชมพู สีก็ไม่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเกลือสมุทรค่ะเกลือทะเลนะคะเกลือสมุทร อันนี้จะเป็นดอกเกลือค่ะเม็ดมันจะเป็นเม็ดๆหน่อยเป็นดอกเกลือนะคะ ออกมาแล้วนะคะ สีก็ไม่เปลี่ยนนะคะ ที่เปลี่ยนจากการ test นี่สีที่เปลี่ยนนี่ก็คือจะมีเกลือดำมาที่เป็นค่าความเป็นด่างอันนี้สีจะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามา test กันอีกรอบนี่ test รอบที่สองนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นดอกเกลือนะคะ แล้วก็ สรุปนะคะ ดอกเกลือสีก็ไม่เปลี่ยนนะคะแล้วก็เกลือสมุทรสีก็ไม่เปลี่ยนค่ะแล้วก็เกลือชมพูสีก็ไม่เปลี่ยนค่ะสีจะเหมือนเดิมอะค่ะเนี่ยค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นเกลืออันแรกเป็นดอกเกลือนะคะอันที่สองจะเป็น เกลือทะเลค่ะเกลือสมุทร อันนี้จะเป็นเกลือชมพูค่ะ ที่เปลี่ยนสีอะสรุปที่เปลี่ยนสีที่เปลี่ยนก็คือจะเป็นเกลือดำอะค่ะที่เปลี่ยนนอกนั้นจะไม่เปลี่ยนอะค่ะสีจะไม่เปลี่ยน ที่เทสดูนะ สรุป สีที่เปลี่ยนก็คือเกลือดำเท่านั้นนะคะเดี๋ยวลองใส่ไปอีกรอบนึงค่ะ นี่ขนาดมันน้ำมันใสๆเลยนะ ที่เปลี่ยนนะคะ ไม่แน่ใจก็จะลองเทสดูอีกรอบนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือดำค่ะสีที่เปลี่ยนนะคะ เท่ากับ pH 11 11 11 นะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่เล็กจะลองใส่ดูอีกรอบนึงค่ะ อันนี้จะเป็นเกลือดำนะคะเกลือชมพูกับเกลือทะเลแล้วก็ดอกเกลือนี่พี่เล็กเทสไปแล้วนะคะสีไม่เปลี่ยนอันนี้จะเป็น เกลือดำนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือดำค่ะ อันนี้ซื้อจากที่เรม้อนฟาร์มค่ะสีเปลี่ยน จุ่มไปแป๊บเดียวก็เปลี่ยนเลยค่ะ อันนี้น่าจะประมาณนี้ค่ะ ค่า pH 11 นะคะ เดี๋ยวพี่เล็กให้ดูใกล้ๆนี่ค่ะ pH 11 น่าจะสีประมาณนี้ค่ะใกล้เคียง 11 นะคะ 10 11 นะคะ pH 10 10 หรือ 11 นะคะ ตั้งกล้องไว้ไม่ค่อยถนัด เนี่ยค่ะ สรุปที่เราทำการทดลองกันมานะคะก็จะมีเกลือดำอะค่ะที่เป็นค่า pH 11 ขึ้นไปนะคะ เกลือชมพูไม่เปลี่ยนแล้วก็ เกลือทะเลไม่เปลี่ยน ดอกเกลือสีก็ไม่เปลี่ยนนะคะสีไม่เปลี่ยนค่ะเดี๋ยวพี่เล็กลองใส่แว่นดูสีไม่เปลี่ยนอะค่ะ น่าจะเป็นประมาณ เท่าเดิมอะค่ะ6 6 7ประมาณเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น พี่เล็กก็จะกินเกลือดำต่อนะคะ สรุปพี่เล็กก็จะกินเกลือดำต่อนะคะน่าจะเป็นมีความเป็นด่างสูงอะค่ะ สรุปที่ทำมานะคะอันนี้พี่เล็กยังไม่ได้ใช้เกลือดำของที่อื่นนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะมีคอมเมนต์ก็ฝากไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ จะมีปุ่มนะคะปุ่มติดตามนะคะจะเป็นสีแดงอะค่ะ Subscribe นะคะเปลี่ยนให้เป็นสีขาวนะคะแล้วก็กดกระดิ่งให้เป็นรูปกระดิ่งสั่นแบบนี้นะคะพี่เล็กจะพยายามทำคลิปดีๆมาให้ดูนะคะตลอดเลยค่ะจะพยายามเต็มที่เลยนะคะ ถ้ามีคำถามก็ฝากไว้ได้ ถ้าพี่เล็กตอบได้จะรีบเข้ามาตอบนะคะ ถ้าตอบไม่ได้จะหาคำตอบมาให้นะคะ ยังไงก็กดติดตามไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ